สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะคะ ลอกนี้ สงสัยเก็บตกวันนี้นะคะ ดูย่าพา นางเอกช่องปูผ่องนะคะนะคะ วันนี้จัดหนักจัดเต็ม ถอนหญ้าไปด้วยแล้วก็ชำไปด้วยนะคะ ก็มุมมุมอยู่ข้างบนนะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีต้นข้าวต้นหญ้าเนาะหญ้าก็ถอนหญ้าออกแล้วก็ ชำนะคะ แม่ลุงพลพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลด ถ้าเราบ่มาเฮ็ดนี่ก็ส่งสิบ่แล้ว <laughs> ส่งสิบ่แล้วไวเด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนที่ป้าอรดำนะคะ ก็มุมโน้นนะคะ มุมที่ไม่มีหญ้าโน่นนะคะ ป้าอรก็ไล่ไล่ไล่มานะคะ ฝั่งนี้ก็น้ำลึกมากเลย สังเกตได้เลยนะคะโน่นค่ะ ลึกมาก เท่ากับเอวป้าอรเลย ย่าพาไม่ให้ดำนะคะ ย่าพาบอกให้ป้าอรดำบริเวณริมริมนะคะ ริมริม นี่นะคะ ริมริม ก็เหลือไม่เยอะนะคะ เหลือไม่เยอะ สงสัยวันนี้คงเก็บตกนะคะ ก้าป้าอรหาบมาก็เหลืออยู่ หนึ่งสองนะคะ สองมัด สามมัดนะคะ อยู่มุมโน้นนะคะ มุมโน้น ก็ดำๆไปก่อนนะคะ ถ้าไม่พอก็คงจะได้ขึ้นไปถอน อยู่ที่นาลุงใหญ่มาชำอีกเนาะ วันนี้ก็จะให้เสร็จนะคะ มีปลาบ่อนพร้อมพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าอรจะขึ้นไปเอาม่องมาใส่ลองเบิงหม่องนี่ คุณ เอฟ ซี เขามาเบิงเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวป้าอรสิเอาม่องมาใส่หม่องนี่ล่ะ หม่องหน้าเจ้าของนี่ล่ะ ปลาบ่อนต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่ไหมพ่อแม่พี่น้อง ปลาหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บ่ไปใส่ข้างไก่ดอกใส่อยู่ในหน้าเจ้าของนี่ล่ะ ตรงนี้เป็นที่ปลาเยอะนะคะ บ่อนี้ ล็อกนี้นะคะ ปลาเยอะมากเลย มาเด้อขึ้นมากินสปอนเซอร์เด้อยายนะกระติกมือนี่ยกลงมาเป็นกระติกเลย สปอนเซอร์ น้ำเย็นๆ ยกลงมาเป็นกระติกเลย มีหญ้าด้วยมีข้าวด้วยผสมผสานกันนะคะเพราะว่าหว่าน หว่านหว่านหมดนะคะหว่านหมดล็อกนี้ แต่ตรงนี้ไม่ขึ้นเลยเพราะว่าฝนตก หว่านเสร็จปุ๊บฝนตกปั๊บเลย ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่มอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่นาป้าออนก็มีที่ที่ตรงนี้นะคะคุณ เอฟ ซี ที่เป็นที่ลุ่มนะคะส่วนด้านบนนี่ก็ เป็นที่สูงนะคะที่สูงนี่นะคะข้าว ข้าวที่ป้าออนหว่านไว้ สังเกตได้เลยค่ะ นี่แหละที่ป้าออนบอกว่าป้าออนจะฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ ก็หญ้าก็ขึ้นนะคะนู่นค่ะ ก็เป็นข้าวนะคะข้าวดอ ล็อกนี้ก็เป็นข้าวดอนะคะคุณ เอฟ ซี ข้าวดอ ข้าวสามเดือน สามเดือนสี่เดือนนะคะนี่ค่ะ สามเดือนพ่อแม่พี่น้องสามเดือนก็กลัวเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าออนก็จะ ใช้ยานะคะฆ่าหญ้า เพราะว่าหญ้าขึ้นกับข้าวเท่าๆกันเลยสังเกตได้เลยค่ะทุกท่านนี่ค่ะ ยา ฆ่าหญ้าลองดูค่ะปีนี้ป้าออนหว่านทั้ง ทั้งหมดเลยนะคะทั้งหมดเลย ทุกล็อกเลย มีล็อกนี้ล็อกเดียวนะคะได้ชำ ได้ชำเยอะกว่าเพื่อนเลย ก็ไปถอนกล้ามาก็วันแรกก็ยี่สิบมัด วันที่สองก็เมื่อวานนี้นะคะวันที่สอง ก็สิบสามมัดนะคะ ก็สรุปแล้วก็ สามสิบกว่ามัดนะคะคุณ เอฟ ซี ล็อตนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวปอนจะลงไปชำต่อ บริเวณรอบๆนะคะรอบๆขอบ ขอบนา ตรงไหนน้ำลึกหญ้าพาก็ไม่ให้ไม่ให้ชำลงไปเพราะว่าถ้าเราชำลงไปแล้วก็กลัวข้าวมันไม่ ไม่ได้โผล่หายใจเนาะกลัวว่ามันจะเปื่อยทิ้งนะคะเสียดายต้นกล้าปอนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ